เพื่อนๆจากสวนทุเรียนครับ เคยสังเกตไหมครับ ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ถ้าเกิดฝนตกฟ้าปิดติดต่อกันหลายวันเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสที่เราจะเห็นใบเหลืองต้นยืนซึมเศร้าได้ เอ๊ะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มีบางคนบอกอีกว่าต้นไม้เนี่ย ถ้าไม่คายน้ำมันจะไม่โต ทำไมก็ถามแบบนั้น เพราะว่าจากความรู้พื้นฐานของเราต้นไม้มันเติบโตได้ เพราะมันมีการสร้างอาหารด้วยการสังเคราะห์แสง แต่นี่ทำไมเรามาบอกว่า เอ๊ะ มันไม่คายน้ำ ทำไมถึงไม่โต เดี๋ยววันนี้เรามานั่งฟังอาจารย์ลำแพนคุยเราฟังเรื่องนี้ดีกว่าครับ ไปหาคำตอบด้วยกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ลำแพน
สวัสดีค่ะ วันนี้สิ่งที่อยากจะแลกเปลี่ยนก็น่าจะให้เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเป็นหน้าฝน หน้าฝนอาจจะโอเคดีหน่อย ไม่ต้องให้น้ำมากในช่วงฤดูนี้ เพราะว่าบางพื้นที่นี่ก็ฝนเยอะมาก แต่ว่าเราจะเห็นว่าถ้าเดินเข้าสวนเนี่ยในหน้านี้บางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ ความชื้นก็เยอะเนาะ แล้วพืชเราเนี่ยเขายังเจริญเติบโตดีอยู่หรือเปล่า ในสภาพภูมิอากาศแบบนี้ เพราะว่าบางวันเนี่ยฟ้าปิดเลย ไม่มีแดด บางวันก็โอ้ แดดจ้า ลมมาฝนมา พืชเขาปรับตัวยังไง ในช่วงฤดูกาลแบบนี้ อันนี้ก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนในเรื่องของการคายน้ำ หน้าฝนเนี่ยเป็นฤดูที่พืชเนี่ยคายน้ำน้อย โดยเฉพาะบางวันนี่ฝนตกชุก แสงแดดไม่มีอัตราการคายน้ำของพืชก็จะเริ่มต่ำแล้วค่ะ ทำไมมันถึงต่ำ เพราะว่าปัจจัยที่มันควบคุมเรื่องการคายน้ำของพืชมันก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิ อุณหภูมิสูงก็จะทำให้พืชเปิดปากใบแล้วก็คายน้ำได้มาก ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำพืชก็จะคายน้ำหรือสูญเสียน้ำได้มาก แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยความชื้นสัมผัสในอากาศมันสูง พอความชื้นสัมผัสในอากาศสูงเนี่ยบางวันเนี่ยตกหนักมากเนี่ยอาจจะสูง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นโอกาสที่พืชจะคายน้ำก็จะน้อย มีอุณหภูมิ มีความชื้น มีลม ลมพัดเนาะ ก็มีผลทำให้ไอน้ำที่อยู่บริเวณผิวใบเนี่ยมันระเหยออกสู่บรรยากาศ น้ำก็จะเคลื่อนที่ออกมาเรื่อยๆ คือมันชดเชยกันมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็จะสูญเสียไปออกสู่บรรยากาศตามช่องทางการคายน้ำ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่แค่การคายน้ำเนาะ มันอาจจะเป็นการระเหยออกทางช่องเปิดธรรมชาติบางอย่างด้วย เพราะว่าพืชบางทีมันอาจจะสูญเสียน้ำออกทางเปลือกกิ่งก้านก็ได้ เป็นการสูญเสียน้ำโดยการระเหยก็ได้ จะไม่ใช่แค่การคายน้ำอย่าง มีแสง มีอุณหภูมิ มีความชื้นที่จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้พืชมันคายน้ำได้มาก ก็หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วการคายน้ำมันมีผลยังไงกับการเจริญเติบโตของพืช ถ้าพืชคายน้ำมากจะเกิดอะไรกับพืช หรือถ้าพืชไม่คายน้ำเลย ในฤดูฝนเนี่ย พืชเขาเป็นยังไง เขายังโตปกติหรือไม่ จะทำความเข้าใจก่อนว่าการคายน้ำเนี่ยมันเกิดได้ยังไง คือปกติใบพืชเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่ในตัวเองเนี่ยกว่าเก้าสิบเกือบร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นความชื้นในใบพืชเนี่ยมันจะสูงกว่าในบรรยากาศตลอดอยู่แล้ว ทีนี้การที่น้ำจากใบมันจะระเหยออกสู่บรรยากาศได้ ความชื้นในบรรยากาศมันต้องลดต่ำลงกว่า พอน้ำจากปากใบมันระเหยออกมา มันก็จะทำให้ความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์เนี่ยมันมากขึ้น น้ำก็จะแพร่เข้ามาที่ใบ พอน้ำแพร่มาที่ใบ น้ำในท่อลำเลียงก็เข้ามาเคลื่อนที่มาเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้รากเนี่ยมันดูดน้ำจากข้างล่างดูดน้ำขึ้นมา เพราะฉะนั้นเส้นทางการลำเลียงน้ำมันจะเกิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาถ้าพืชมีการคายน้ำ แล้วตัวการคายน้ำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการลำเลียงธาตุอาหารด้วย น้ำมันเคลื่อนที่ขึ้นมันเกี่ยวข้องกับการลำเลียงธาตุอาหารไปพร้อมๆกันด้วย เพราะฉะนั้นธาตุอาหารก็ใช้เพื่อการเจริญเติบโตอยู่แล้ว อันนี้ชัดเจนก็เป็นเหมือนวัตถุดิบที่จะเอาไปใช้เพื่อปรุงเมนูต่างๆให้กับพืชเพื่อการเจริญเติบโต เอาไปใช้เพื่อสร้างคาร์โบไฮเดรต เอาไปใช้เพื่อสร้างโปรตีน เอาไปใช้เพื่อสร้างสารพันธุกรรมด้วย บางทีเป็นสารโมเลกุลใหญ่นะ ดังนั้นถ้าพืชไม่คายน้ำกระบวนการแบบนี้ก็จะเกิดน้อยลงแล้ว เพราะฉะนั้น บางส่วนพอพืชไม่คายน้ำเนี่ยมันไม่มีน้ำเข้าไปเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงด้วย ไม่มีวัตถุดิบเพื่อเอาไปใช้ในการปรุงอาหารด้วย มันก็จะทำให้กระบวนการสร้างอาหารของพืชเนี่ยลดลงไปด้วย ก็คือกระบวนการสังเคราะห์แสง แต่ในสภาพที่ความชื้นสูงเนี่ยพืชเขาก็เปิดปากใบได้นะคะ แต่ว่าเขาไม่มีการคายน้ำไง แล้วยิ่งถ้าฝนตกหนักๆ ดินนี่ก็อิ่มตัวไปด้วยน้ำเลย รากเนี่ยก็แช่อยู่ในน้ำอย่างเงี้ย แต่พืชคายน้ำไม่ได้ มันก็จะทำให้เกิดแรงดันภายในต้นพืช ตอนเช้าๆเราจะเห็นเป็นหยดน้ำบริเวณขอบใบนั่นแหละ มันก็จะเกิดแรงดันแล้วก็สูญเสียน้ำออกมาในรูปของหยดน้ำแทน ก็คือมันพยายามที่จะขับน้ำออกจากตัวเองอะเหมือนสำลักน้ำออกมานะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเซลล์เต่งเซลล์มันเกิดความเสียหายได้เนาะในสภาวะแบบนี้ เพราะฉะนั้นการคายน้ำก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องการเจริญเติบโต เพราะหนึ่งช่วยลดอุณหภูมิ สองช่วยในเรื่องของการลำเลียงธาตุอาหาร แล้วก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์แสงด้วย เพราะว่าน้ำหรือวัตถุดิบจากการลำเลียงเนี่ยก็บางส่วนก็ไปใช้ในกระบวนการปรุงอาหารด้วยสร้างอาหารด้วย มันก็เกี่ยวข้องกันหมดเลย เพราะฉะนั้นในฤดูกาลแบบนี้ บางครั้งเราอาจจะเห็นพืชไม่สามารถปรุงอาหารได้ อาจจะมีวัตถุดิบ แต่ ฟ้าก็ปิดบ่อย ใช่ไหมฮะในฤดูฝนแสงเนี่ยแสงก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทั้งการคายน้ำ และเกี่ยวข้องกับทั้งการสังเคราะห์แสงการปรุงอาหารถูกไหม เมื่อไหร่ฟ้าปิดฟ้าปิดบ่อยๆ กระบวนการปรุงอาหารของพืชเนี่ย มันก็จะลดลงแหละแล้วธาตุอาหารบางตัวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการไปสร้าง คลอโรฟิลล์ ซึ่งคลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นรงควัตถุที่ทำหน้าที่ในการดูดซับพลังงานแสงมาใช้เพื่อการสังเคราะห์แสงมาใช้เพื่อการสร้างพลังงานเปลี่ยนพลังงานแสงไปเป็นพลังงานเคมี ถูกไหมฮะแล้วก็ใช้ในกระบวนการ เปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ไปเป็นน้ำตาล เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแสง กระบวนการดูดซับพลังงานแสงนี่หรือปฏิกิริยาใช้แสงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เราก็จะสังเกตเห็นว่าธาตุอาหารบางตัวที่เกี่ยวข้องการสร้างคลอโรฟิลล์มันก็ไม่ได้ถูกลำเลียงไปใช้ก็ทำให้เห็นลักษณะอาการใบเหลืองได้ในช่วงฤดูฝนเนาะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เกษตรกรอาจจะทำได้ก็คือ ให้ทางใบฉีดพ่นทางใบแทนก็ต้องเป็นอะไรที่เป็นโมเลกุลเดียวอะไม่ต้องไปปรุงแล้วค่ะเป็นอาหารสำเร็จรูปไป เนาะเพื่อ จะย่นระยะเวลาของการ ทำงาน ฉีดเข้าไปพืชก็เอาไปใช้ได้เลยก็แก้ปัญหาบางสภาวะที่พืชต้องอยู่ในสภาพอากาศที่มันวิกฤตแบบนี้อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการคายน้ำเนาะก็น่าจะพอได้ไอเดียว่าการคายน้ำเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับการสร้างอาหารของพืชกับการเจริญเติบโตของพืชอันนี้มันเป็นเรื่องของกรณีที่พืชไม่คายน้ำไงในฤดูฝนแต่ถ้าเราไปคุยกันในฤดูแล้งมันจะอีกกรณีหนึ่งนะคะฉะนั้นอันนี้เอาสถานการณ์ในช่วงหน้าฝนมาคุยกันก็น่าจะแลกเปลี่ยนกันแค่นี้สำหรับวันนี้
ครับก็ขอบคุณอาจารย์ลำแพนมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรครับพอจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมต้นทุเรียนของเราถึงใบเหลือง เพราะมันไม่สามารถจะคายน้ำได้พอไม่สามารถจะคายน้ำได้ก็ไม่สามารถจะสังเคราะห์แสงหรือปรุงอาหารขึ้นมาได้ วิธีการแก้ไขก็คือถ้าเกิดมีความจำเป็นถึงขั้นวิกฤตจริงๆนะ ต้องใช้พวกน้ำตาลทางด่วนพวกอะมิโนเข้ามาช่วย แต่ถ้าไม่วิกฤตมาก ใบมันเหลือง ก็ใช้พวกแมกนีเซียมที่ไปช่วยในเรื่องการสร้างคลอโรฟิลล์ทำให้เขียว อันนั้นก็เป็นทางออกในการแก้ไขปัญหา แล้วพบกับเรื่องราวของใบทุเรียนในตอนต่อๆไปที่ผมจะเชิญอาจารย์ลำแพนมาเล่าให้ฟัง เพราะผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราทำใบทุเรียนให้สวยได้เนี่ย มันก็เป็นการสร้างโรงครัวให้ต้นเติบโตได้ดี สามารถจะ เป็นฐานในการผลิตผลทุเรียนต่อไปได้ ขอบคุณในการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ